บริจาค หนึ่ง ล้าน ฮิวโก้-ฮาน่าจัดเครื่องช่วยหายใจส่งให้โรงพยาบาล ถือว่าเป็นนักแสดงที่ทำธุรกิจเพื่อสังคมจริงๆสำหรับคู่รักดารา ฮาน่า ทัศนาวลัย และฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ โดยสาวฮาน่านั้นเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่าขอเป็นส่วนหนึ่งช่วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการนำรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายจากการขายผลิตภัณฑ์แฮริสช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งรายได้ทั้งหมดรวมแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามร้อยสามสิบ บาท ทั้งนี้ สองสามีภรรยาคนดัง ได้ควักทรัพย์ส่วนตัว เพื่อสมทบทุนเข้าไปอีกจำนวน แปดแสนหกร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมเป็นเงิน หนึ่ง ล้านบาท เพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี จำนวน สอง เครื่อง เป็นเงิน ห้าแสน บาท และบริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์อีก ห้าแสน บาท ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าว นิวสิบแปด ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ